สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ วันนี้เราพามาดูรถขุด โคมัตสึ PC 100นะครับ น่าจะรุ่น 5 นะ รุ่นนี้โฉมนี้ครับ กับงานเคลียร์ริ่งเศษปูนลงบ่อน้ำนะฮะ ที่เดิมที่เราเคยมา พามาดูนะ กับใส่บุงกีทรงแบนๆนะฮะ เป็นเศษปูนที่จากการรื้อถอนนะครับ นำมากบสระ นี่อะไร รถขุดนะฮะ เจ้านายมาดูนะเจ้านายชอบมากครับ นี่ หลายปีแล้วฮะแต่ว่ายังทำงานได้นะครับ คนขับค่อยๆไปฮะ อ๋อมาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเจ้านาย บุงกีแบบนี้ขุดคลองก็ได้นะฮะ คลองไส้ไก่นะจะเข้ารูปพอดีเลยครับ แต่ว่าดินไม่แข็งมากนะฮะ เครื่องนิ่มๆนะครับมีควันนิดๆนะ เครื่องตัวนี้น่าจะ ไม่ถึง100แรงม้านะฮะ พิกัดน้ำหนักอยู่ที่10 ตันนะครับ เป็นรถ ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะเป็นเก่านอกนะครับ ใช้งานได้ทนมากๆเลยนะ ทำงานยัง ทำได้ยังคล่องนะครับ แอร์ก็เย็นนะคนขับ หุ่นยนต์ไปแล้วจะเห็นว่ามีคนมาหาเหล็กด้วยนะครับ อย่าไปเรื่อยๆนะครับ เยอะอยู่นะฮะน่าจะประมาณ 40-50 รถได้นะครับ6 ล้อดำนะ เราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ ขุด อันนี้ เสียงเครื่องก็ นิ่มๆนะไม่ค่อยได้ยินครับ นี่อยู่ประมาณ สัก10 เมตรนะถ่ายอยู่เนี่ยครับ คนมาหาเศษเหล็กครับ เอาหัวเราะอะไร สีสันยังเดิมๆนะฮะ มีถลอกปอกเปิกตามการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ก็คนขับแกก็ใจเย็นมากเลยนะฮะ ขับไปเรื่อยๆครับ รถจะได้อยู่กับเรานานๆนะ เรามารับชมด้านนี้กันต่อนะฮะ เคลียร์ลงสระนะ ลงสระเพื่อที่จะปรับเป็นที่ ใช้ประโยชน์ได้ครับเอามาแล้วเจ้านาย ช่วงล่างนี้จะเป็น แคเรียด้านบน1ตัวนะ roller น่าจะ6ตัวนะครับ เอา ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับ คนขับรถขุดนะ เผื่อเบี่ยงไปเจอ คนที่เก็บเศษเหล็กอยู่ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่รถขุดเจ้า KOMAT'SU PC100 เก่านอกนะฮะ สีสันเดิมๆครับ หลายสิบปีแต่ยังมีกำลังนะครับ อุ้มแล้วก็โยนฮะ โยนไปเรื่อยๆนะ โอ้ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ เศษเหล็กนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
พี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยให้กินข้าวสวย